<laughs> ไอ้ว่าง สิงโต เธอทำอะไรลูก ง่วงนอน นั่งโต๊ะข้างโต๊ะทำงานแม่เขาที่ โต๊ะหาที่นอนแล้วเนี่ยหาที่นอน หัวไปโดนน้ำมา โอ้ยกล้องก็ไม่จับ เฮ้ย อยากระเบิดกระเบื้องจนกล้องไม่จับเลยเนี่ย เอาจับสักทีเถอะกล้องเอาไม่จับเลยไปละสิงโตบอก โอ้ หน้าไปโดนไปเล่นน้ำมา ก็หลับโอ้ยมีเด็กสลบค่ะ เด็กสลบมาวันนี้คืนที่2แล้วค่ะนั่งรถเหนียวไม่เหนื่อยค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดมาค่ะพี่คะ มันเป็นอะไรลูกฮะ โอ้ยหัวยังไม่แห้งอีกอ้าวอ้วง โอ้โห โอ้ย จะลุกขึ้นนะ เออเชีย ดูทีวี แม่ครับจริงๆจะดูทีวีอะครับ พี่เขาร้องไห้นะครับแม่ จ้ะ กระโดด เอ้าโอ้ยอย่ามาชนแม่ทำไม แม่ครับสนใจสิงโตครับ ดู ดู กินได้อร่อยมาก เป๊ะ นั่งหน้าพัดลมแปะ ที่เดิมเป๊ะ โอ้ย ไปเลยพี่โต สิงโตจ๋า เอาง่วงนอนก็นอนค่ะลูก อันนั้นนอนก็นอนนะจ๊ะ โอ้ยง่วงเอ้ยง่วง ง่วงจ๋าง่วงหันหน้ามาไอ้ยาจ๋าเองคุณแม่ครับเดี๋ยวไปหลีโตครับเองโตอยู่กับแฟนครับคุณแม่ครับอุ้ยมันเหมือนเชื่อลูกชายเราได้ไหมอะลูกนี่นั่นน้อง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  น้อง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 โอ้โห โอ้ถอนหายใจแรงทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะลูก โอ้ยลูกถอนหายใจปะ โอ้ no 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 โอ้ อยากได้อะไรอยากได้อะไรมันเตอะวะ อยากได้อะไรมันเตอะมา โอ้นอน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 อาจารย์โตอยากได้ยังครับคุณแม่ครับโอ้ อาจารย์ได้แม่ครับคุณแม่ครับไม่ได้เอามือลงเลยครับไอ้แม่ครับคุณโตขอแม่ครับ แหม หน่อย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  หน่อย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  เต็มช่องเส้นทางครับ อะไรอะ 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 Oh my god Oh my god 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 Oh my god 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 นอนได้ ได้ ได้ โอ้ ไม่ต้อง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 นั่นนั่นนั่นอันเถอะครับ เถอะครับแม่ครับอยากได้อะไรมันนั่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 นนะครับคุณแม่ อะไรขึ้นมาทำไมแม่ให้ขึ้นเผื่อแป๊บเดียวสิงโตจะขึ้นเตียงแม่ไม่ได้ โอ้ยว่าง ว่างจะขึ้นมาทำไม ไม่ได้ ลงไปเลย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  เผลอแป๊บเดียวหันหลังมาให้อยากขึ้นเตียงแล้วอยากได้จิ้มเตียงแม่ อ่ะ สบายสบาย สบาย โอ้ ดู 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 ดูดูนะอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียนนอนดีๆอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน อย่าเนียนเนียน เนียนเหรอใคร มา สะบัดขนแม่ก็ปัดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ สบายนอนแล้วแม่นอนไหนอะเนี่ยที่นอนแม่พอดี นอนก็ล่างไปเลยครับ โตที่นอนแม่โต ที่นอนแม่ครับไม่คาบครับไม่งั้นโดนนะ งั้นก็ลงไปเลยหมอนแม่ ครับเป็นโตได้กินน้ำลายครับลงไป ลงไปเลยลงไปลงไปโอ้โห นอนที่เตียงดู เฮ้ยว่าง อย่าไปกวนที่นอนแม่ หันกลับมาค่ะ อู้ แม่ค่ะเจอนอนในนี้สบายดีที่ของแม่ค่ะลูก มา มา อย่าเนียนพ่ออย่าเนียนค่ะพ่อ เดี๋ยวพี่เที่ยมโดนขนพี่โตหลุดอีกแล้วเนี่ย มาเลยมาเลย ออกมา เออ เออ แล้วมีที่ปูให้นอน ตูนอนแล้ ไม่ขุดไม่ขูดไม่ขูด ตัวอย่าทับแม่แม่เจ็บ นอนขี้แม่เหรอ รู้ดีด้วยว่าขี้แม่ตรงเนี้ย มันนอนไหน นอนสบายเลยนอนดูทีวีเหรอ แม่ครับสิงโตชอบแม่คนเดียว สิงโตชอบแม่คนเดียวจริงๆเลยครับเพราะว่ามันน่ารักพี่เขาน่ารักดีครับแม่คนเดียว โอ้ย ไหนมันฟินครับมันจะฟินไปถึงไหนไม่รู้อะครับแต่ชอบมากเลยอะ พี่สิงโตชอบอะเขาชอบถดถลายมากครับ ชูหวยถูกไหมชูเหมือนถูก ปิงปิง ปิงปิง ฟันน่ะ ฟันโอ้โห เอาฟันหลุดโอ้ย เอาฟันน่ะโอ้ ฟันน่ะ โอ้ย อะไร อะไรจะเอาอะไรให้เกาแม่ก็ได้ ให้มันใหญ่ของแม่บ้างไม่ได้นี่ไงอะโตอะ เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่บนบ้านหรือข้างล่างสิงโตก็จะให้เกา หยุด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 จ้า อันเนี้ยมันเริ่มแก่แล้วอ่ะฮะ พี่เริ่มแก่แล้วพี่ฮะโอ้เลอด้วยโอ้